การมองเห็นโอกาสคือทักษะพื้นฐานของการสร้างรายได้ คนที่สามารถเปลี่ยนสิ่งรอบตัวให้เป็นเงินได้ ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากทุนมหาศาล แต่ต้องเริ่มจากวิธีคิดที่เชื่อว่า ทุกสิ่งมีมูลค่าเมื่อรู้จักใช้ประโยชน์อย่างถูกต้อง หนึ่ง. ความรู้และทักษะคือสินทรัพย์ที่เปลี่ยนเป็นเงินได้เสมอ สิ่งที่คุณทำได้ดีไม่ว่าจะเป็นการพูด เขียน ทำอาหาร ซ่อมแซม หรือให้คำปรึกษา ล้วนมีตลาดรองรับ เพียงต้องหาวิธีนำเสนอในรูปแบบที่คนต้องการ แล้ววางราคาให้เหมาะสม การขายความสามารถของตัวเองไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูง แต่ต้องเริ่มจากการลงมือทำจริง และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง สอง. ประสบการณ์คือทุนที่ไม่ต้องซื้อ หลายคนมองข้ามสิ่งที่เคยทำและผ่านมา แต่ประสบการณ์เหล่านี้สามารถกลายเป็นคู่มือ บริการ หรือคอร์สสอนคนอื่นได้ ไม่ว่าคุณจะเคยทำธุรกิจ เคยผ่านปัญหา หรือเคยแก้สถานการณ์เฉพาะหน้า สิ่งเหล่านี้มีคนที่อยากเรียนรู้เพื่อย่นระยะเวลาและลดความผิดพลาดของตัวเอง สาม. ความสัมพันธ์และเครือข่ายเป็นโอกาสทางการเงิน หากคุณรู้จักเชื่อมคนที่ต้องการสินค้าและบริการเข้าด้วยกัน คุณสามารถทำรายได้จากค่าจัดการหรือค่านายหน้า เครือข่ายยังช่วยให้เข้าถึงทรัพยากร ข้อมูล และลูกค้าได้เร็วขึ้น การลงทุนเวลาในการสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจ และรักษาความน่าเชื่อถือ เป็นสิ่งที่สร้างมูลค่าได้ในระยะยาว สี่. ข้อมูลและเนื้อหาเป็นสินทรัพย์ในยุคปัจจุบัน ความสามารถในการรวบรวม วิเคราะห์ และสื่อสารข้อมูล สามารถสร้างรายได้จากการทำคอนเทนต์ ขายข้อมูลเชิงลึก หรือให้บริการวิจัยตลาด ยุคนี้ข้อมูลที่ถูกต้องและทันเวลามีราคาสูง การฝึกหาข้อมูลที่มีคุณภาพจึงเป็นทักษะที่ควรพัฒนา ห้า. ทรัพย์สินที่มีอยู่แล้วสามารถเปลี่ยนเป็นรายได้ หลายคนมีของที่ไม่ใช้ แต่เก็บไว้จนเสื่อมมูลค่า การขายหรือปล่อยเช่าเป็นการทำให้สิ่งเหล่านี้สร้างเงินแทนที่จะอยู่เฉย การใช้ทรัพย์สินให้เกิดประโยชน์สูงสุด ยังรวมถึงการนำพื้นที่ วัสดุ หรือเครื่องมือที่มีมาให้ผู้อื่นใช้แบบมีค่าใช้จ่าย หก. เวลาเป็นทรัพยากรที่เปลี่ยนเป็นเงินได้เสมอ หากจัดการอย่างมีระบบและเลือกลงทุนในงานที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า การใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดค่า คุณจะมีโอกาสสร้างรายได้มากขึ้น การบริหารเวลาไม่ใช่เพียงการทำงานหนัก แต่คือการเลือกงานที่ตอบโจทย์เป้าหมายทางการเงินของคุณ เจ็ด. ความคิดสร้างสรรค์เป็นเครื่องมือขยายโอกาส การมองหาวิธีใหม่ในการใช้สิ่งเดิม หรือการสร้างแนวทางที่แตกต่างจากตลาด จะช่วยให้คุณสร้างมูลค่าเพิ่ม และตั้งราคาสูงขึ้น ความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์เท่านั้น แต่เกิดจากการฝึกสังเกตปัญหาและหาทางแก้ที่ดีกว่า แปด. การมองเห็นแนวโน้มและกระแสเป็นโอกาสในการสร้างรายได้ การตามติดความต้องการของตลาด และการเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภค จะช่วยให้คุณปรับตัวได้ก่อนคนอื่น การรู้ว่ากระแสใดจะมาแรง และลงทุนในเวลาที่เหมาะสม คือวิธีเปลี่ยนความเร็วในการตัดสินใจให้กลายเป็นกำไร เก้า. ความสามารถในการต่อยอดเป็นสิ่งที่ทำให้รายได้เพิ่มขึ้นจากจุดเล็กๆ เมื่อคุณมีรายได้จากสิ่งหนึ่ง จงคิดว่ามีอะไรที่สามารถขายเพิ่มได้ โดยใช้ฐานลูกค้าหรือช่องทางเดิม การต่อยอดทำให้ต้นทุนการหาลูกค้าใหม่ต่ำลง และทำให้ธุรกิจมีความมั่นคงมากขึ้น สิบ การลงทุนในตัวเองเป็นการสร้างเครื่องมือทำเงินที่ยั่งยืน การพัฒนาทักษะใหม่ เรียนรู้วิธีทำงานให้เร็วขึ้น และเข้าใจตลาดลึกขึ้น ทำให้คุณสามารถเปลี่ยนความสามารถเป็นรายได้ที่สูงขึ้นต่อเนื่อง การเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นการเพิ่มทุนส่วนตัวที่ไม่มีใครแย่งไปได้ การเปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นเงิน เริ่มจากการมองเห็นมูลค่าในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม การลงมือทำอย่างมีระบบ และการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณฝึกวิธีคิดแบบนี้ คุณจะเริ่มเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ และสามารถสร้างรายได้จากสิ่งรอบตัวได้จริง
ความสำเร็จเกิดจากการวางแผนและลงมือทำอย่างมีทิศทาง การออกแบบชีวิตคือการกำหนดเส้นทางล่วงหน้า เพื่อให้การใช้เวลาและพลังงานทุกวันพาไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ หนึ่ง. กำหนดภาพชีวิตที่ต้องการอย่างชัดเจน การมีเป้าหมายที่เป็นรูปธรรมทำให้คุณรู้ว่ากำลังเดินไปที่ใด ความชัดเจนนี้ควรครอบคลุมทั้งด้านการเงิน การงาน สุขภาพ ความสัมพันธ์ และการเติบโตทางจิตใจ การเขียนเป้าหมายลงบนกระดาษ หรือบันทึกเป็นขั้นตอนทำให้สามารถติดตามความคืบหน้าและปรับแก้ได้ สอง. วิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง การรู้ว่าคุณถนัดอะไรและต้องพัฒนาอะไร คือหัวใจของการออกแบบเส้นทางที่เหมาะสม ใช้จุดแข็งสร้างโอกาส และใช้ความเข้าใจในจุดอ่อน เป็นเหตุผลในการฝึกฝน หรือหาความช่วยเหลือจากคนที่มีความสามารถในด้านนั้น สาม. วางแผนระยะสั้นและระยะยาว แผนระยะสั้นคือสิ่งที่ทำได้ภายในไม่กี่วันหรือไม่กี่เดือน เพื่อคืบหน้าไปทีละก้าว ส่วนแผนระยะยาวคือภาพรวมที่ต้องการเห็นในหลายปีข้างหน้า การเชื่อมแผนทั้งสองเข้าด้วยกันทำให้ทุกการกระทำเล็กๆ ส่งผลต่อเป้าหมายใหญ่ สี่. จัดการเวลาอย่างมีระบบ เวลาเป็นทรัพยากรที่เท่าเทียมกันสำหรับทุกคน แต่ผลลัพธ์ต่างกันเพราะการใช้เวลาแตกต่างกัน การจัดลำดับความสำคัญของงาน และตัดสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายออกไป เป็นสิ่งที่ช่วยให้ก้าวหน้าเร็วขึ้น ห้า. ลงทุนกับการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะใหม่และขยายความรู้เป็นสิ่งที่เพิ่มโอกาสและทางเลือกในการสร้างความสำเร็จ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องทำให้คุณมีความพร้อมเมื่อต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลง และทำให้คุณมีข้อได้เปรียบในสภาพแวดล้อมที่มีการแข่งขันสูง หก. สร้างระบบสนับสนุนรอบตัว ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของการทำคนเดียว การมีเครือข่ายที่ดี เพื่อนร่วมงาน ครอบครัว หรือที่ปรึกษาที่สนับสนุนทำให้คุณมีแรงผลักดัน และมีมุมมองที่หลากหลายในการแก้ปัญหา เจ็ด. สร้างวินัยและความต่อเนื่อง ความสำเร็จต้องใช้เวลา การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แม้ในวันที่ไม่มีแรงบันดาลใจ เป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่าง ระหว่างคนที่ทำได้สำเร็จ และคนที่ล้มเลิกกลางคัน วินัยคือเครื่องมือที่ทำให้แผนกลายเป็นผลลัพธ์ แปด ปรับตัวตามสถานการณ์ การออกแบบชีวิตไม่ใช่การกำหนดทุกอย่างแบบตายตัว ต้องยอมรับว่ามีปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงได้เสมอ การปรับแผนอย่างมีเหตุผลทำให้คุณยังคงเดินไปข้างหน้า แม้เส้นทางไม่เป็นตามคาด เก้า จัดการพลังงานและสุขภาพร่างกาย ความสำเร็จยั่งยืนต้องมาจากร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง การดูแลสุขภาพ การพักผ่อนเพียงพอ และการจัดการความเครียดทำให้คุณมีสมาธิและประสิทธิภาพในการทำงานสูงสุด สิบ ประเมินผลและปรับปรุงเป็นระยะ การติดตามความคืบหน้าและวิเคราะห์ว่าสิ่งใดทำงานได้ดีหรือไม่ดี ช่วยให้คุณปรับแนวทางให้เหมาะสม และลดการเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ก่อผล การประเมินผลอย่างซื่อสัตย์ต่อตัวเองทำให้คุณไม่หลงทาง สิบเอ็ด รักษาความสม่ำเสมอในค่านิยมส่วนตัว การมีหลักคิดและค่านิยมที่ชัดเจนทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเมื่อเผชิญกับทางเลือก การซื่อสัตย์ต่อตัวเองและรักษาหลักการทำให้ความสำเร็จที่ได้มีความหมายและยั่งยืน สิบสอง ฝึกมองหาโอกาสในทุกสถานการณ์ คนที่ประสบความสำเร็จมักไม่รอโอกาสแต่สร้างขึ้นมาเอง การฝึกมองปัญหาเป็นช่องทางพัฒนาทักษะหรือสร้างมูลค่าทำให้คนก้าวหน้าในสถานการณ์ที่คนถอย สิบสาม ลงมือทำแม้ยังไม่พร้อมเต็มร้อย หลายคนรอความพร้อมจนพลาดโอกาส การเริ่มทำในสิ่งที่มีและค่อยปรับปรุงระหว่างทาง เป็นวิธีที่ช่วยให้คุณเดินหน้าได้เร็วขึ้น ความสำเร็จมักเป็นผลจากการลงมือทำมากกว่าการคิดอย่างเดียว สิบสี่ จัดการความกลัวและความสงสัยในตัวเอง ความกลัวเป็นสิ่งที่หยุดไม่ให้คนก้าวไปข้างหน้า การยอมรับความกลัวและยังคงลงมือทำคือทักษะที่ต้องฝึก ความมั่นใจเกิดขึ้นหลังจากการเผชิญหน้ากับสิ่งที่กังวลซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิบห้า สร้างคุณค่าให้ผู้อื่น ความสำเร็จที่ยั่งยืนเกิดจากการให้ประโยชน์กับคนรอบตัว การคิดถึงวิธีที่คุณสามารถช่วยให้ผู้อื่นบรรลุเป้าหมายของเขาทำให้คุณได้รับการสนับสนุนและโอกาสตอบแทนในระยะยาว การออกแบบชีวิตไปสู่ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องที่ทำเพียงครั้งเดียว แต่เป็นกระบวนการที่ต้องทบทวน ปรับปรุงและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และการรักษาวินัยในสิ่งที่ทำ จะทำให้คุณเดินไปถึงเป้าหมายที่ต้องการได้อย่างมั่นคง
การเติบโตทั้งในชีวิตและการทำงาน ไม่ได้เกิดจากการทำสิ่งที่ง่ายเกินไป และก็ไม่ควรเกิดจากการฝืนตัวเองเกินกำลัง เป้าหมายที่ท้าทายกำลังดี คือจุดที่คุณต้องใช้ความพยายามมากกว่าปกติ แต่ยังคงมีโอกาสสำเร็จได้หากพัฒนาตัวเองและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง เป้าหมายที่ท้าทายทำให้คุณใช้ศักยภาพมากขึ้น การมีเป้าหมายที่สูงขึ้นกว่าระดับปัจจุบันทำให้คุณต้องหาวิธีคิดและทักษะใหม่เพื่อไปถึง เป้าหมายลักษณะนี้จะดึงความสามารถที่ซ่อนอยู่ และทำให้คุณรู้ว่าตัวเองมีศักยภาพมากกว่าที่เคยคิด สอง เป้าหมายที่เหมาะสมจะกระตุ้นให้คุณมีแรงผลักดัน หากเป้าหมายง่ายเกินไป คุณจะไม่รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ถ้ายากเกินไป คุณจะรู้สึกท้อและไม่เริ่มต้น เป้าหมายที่อยู่ในระดับที่ต้องพยายาม แต่ยังเห็นความเป็นไปได้ จะสร้างแรงจูงใจที่ต่อเนื่อง สาม เป้าหมายที่ท้าทายทำให้เกิดการเรียนรู้ใหม่ ระหว่างทางไปสู่เป้าหมาย คุณจะต้องหาความรู้และฝึกทักษะที่ไม่เคยใช้มาก่อน ความรู้เหล่านี้จะกลายเป็นต้นทุนในอนาคต และสามารถนำไปต่อยอดกับเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น สี่ การตั้งเป้าที่ท้าทายช่วยฝึกวินัย เมื่อเป้าหมายต้องใช้ความพยายามมากขึ้น คุณจำเป็นต้องจัดการเวลา กำหนดลำดับความสำคัญ และทำงานอย่างสม่ำเสมอ วินัยที่สร้างขึ้นจากการทำเพื่อเป้าหมายหนึ่ง จะติดตัวและช่วยให้คุณทำสิ่งอื่นได้ง่ายขึ้น ห้า เป้าหมายที่ท้าทายทำให้คุณรู้จักการวางแผนอย่างละเอียด คุณจะไม่สามารถพึ่งโชค หรือทำแบบไร้ทิศทางได้ ต้องรู้ว่าต้องทำอะไรในขั้นตอนไหน และต้องมีแผนสำรองในกรณีที่เจออุปสรรค การคิดเป็นระบบแบบนี้จะพัฒนาทักษะการตัดสินใจและการแก้ปัญหา หก เป้าหมายลักษณะนี้ช่วยสร้างความมั่นใจในตัวเอง เมื่อคุณทำสิ่งที่ยากขึ้นและสำเร็จ คุณจะมีหลักฐานชัดเจนว่าคุณสามารถเติบโตได้จริง ความมั่นใจที่เกิดขึ้นจะทำให้คุณกล้ารับความท้าทายที่ใหญ่ขึ้นในอนาคต เจ็ด การตั้งเป้าที่ท้าทายยังช่วยให้คุณเข้าใจขีดจำกัดของตัวเอง การรู้ว่าคุณสามารถทำได้แค่ไหน ภายใต้เวลาและทรัพยากรที่มี จะช่วยให้คุณปรับวิธีการทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และป้องกันการใช้พลังงานไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น แปด เป้าหมายที่เหมาะสมช่วยให้คุณสร้างความภาคภูมิใจ การได้เห็นผลลัพธ์จากการทุ่มเทและการพัฒนาทำให้คุณรู้สึกว่าความพยายามมีความหมาย ความภาคภูมิใจนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้เดินหน้าต่อ เก้า การตั้งเป้าท้าทายช่วยขยายมุมมอง เมื่อคุณต้องหาวิธีไปสู่เป้าหมาย คุณจะเริ่มมองหาทางเลือกและโอกาสที่ไม่เคยพิจารณามาก่อน มุมมองที่กว้างขึ้นทำให้คุณมองเห็นทางเลือกในชีวิตมากขึ้น สิบ การทำงานเพื่อเป้าหมายที่ท้าทาย ช่วยสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจ ระหว่างทางคุณจะพบกับความผิดพลาดและอุปสรรค การเรียนรู้ที่จะปรับตัวและแก้ปัญหาโดยไม่ล้มเลิก คือสิ่งที่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น สิบเอ็ด การตั้งเป้าที่ท้าทายกำลังดี ช่วยสร้างสมดุลในชีวิต คุณจะไม่ทำงานจนหมดแรงเพื่อเป้าหมายที่แทบเป็นไปไม่ได้ และก็จะไม่รู้สึกว่าชีวิตซ้ำซากเพราะทำสิ่งที่ง่ายเกินไป สมดุลนี้ทำให้คุณมีแรงกายและแรงใจสำหรับการพัฒนาในระยะยาว สิบสอง การตั้งเป้าหมายแบบนี้ยังทำให้คุณรู้จักการเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆ ระหว่างทาง เพราะการไปถึงเป้าหมายใหญ่ต้องอาศัยหลายขั้นตอน การยอมรับความก้าวหน้าที่เกิดขึ้น จะทำให้คุณมีพลังเดินหน้าต่อ
สิบสาม การตั้งเป้าที่ท้าทายอย่างเหมาะสม จะทำให้คุณพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง เพราะทุกครั้งที่คุณทำสำเร็จ คุณจะยกระดับเป้าหมายขึ้นอีกเล็กน้อย วงจรนี้จะทำให้คุณก้าวหน้าแบบไม่หยุดนิ่ง สิบสี่ การเลือกเป้าหมายที่ท้าทายกำลังดีเป็นทักษะที่ฝึกได้ คุณต้องประเมินความสามารถ ทรัพยากรและเวลาที่มีอย่างซื่อสัตย์ต่อความจริง พร้อมทั้งกล้าที่จะทดลอง ปรับเปลี่ยนและเรียนรู้จากผลลัพธ์ สิบห้า สุดท้าย การตั้งเป้าที่ท้าทายกำลังดี คือวิธีที่ทำให้คุณเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน เพราะคุณจะได้ทั้งความรู้ใหม่ ทักษะใหม่ ความมั่นใจ และความแข็งแกร่งทางจิตใจ โดยไม่เผาผลาญตัวเองจนหมดแรง การเติบโตได้ไม่เกิดจากการทำสิ่งที่ง่ายที่สุด หรือยากที่สุด แต่เกิดจากการทำสิ่งที่ยากพอจะผลักดันให้คุณพัฒนา และยังอยู่ในระดับที่สามารถสำเร็จได้ด้วยความพยายามและการเรียนรู้
การใช้เงินแบบไม่มีสติทำให้รายได้มากแค่ไหนก็ไม่เหลือ การเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่าย คือจุดเริ่มต้นของการสร้างฐานะทางการเงินที่มั่นคง หนึ่ง. รู้ตัวว่ากำลังใช้เงินอย่างไร การจดบันทึกค่าใช้จ่ายทุกวัน ช่วยให้เห็นภาพชัดว่ามีเงินออกไปกับอะไรบ้าง เมื่อรู้ว่ามีค่าใช้จ่ายส่วนไหนที่ไม่จำเป็น จะสามารถตัดหรือลดได้ง่ายขึ้น สอง. แยกความต้องการออกจากความจำเป็น หลายครั้งการซื้อของเกิดจากอารมณ์ชั่วคราว ไม่ใช่ความจำเป็นจริง การฝึกถามตัวเองก่อนซื้อว่าจะใช้สิ่งนี้บ่อยแค่ไหน และมีประโยชน์จริงหรือไม่ จะช่วยลดการใช้เงินเกินเหตุ สาม. ตั้งงบประมาณและทำตามอย่างเคร่งครัด การมีขีดจำกัดชัดเจนในแต่ละหมวดใช้จ่ายทำให้คุณรู้ว่าควรหยุดเมื่อไหร่ งบประมาณเป็นเหมือนเครื่องมือควบคุมการใช้เงินให้อยู่ในขอบเขตที่ปลอดภัย สี่. ลดการใช้บัตรเครดิตเพื่อการบริโภคที่ไม่จำเป็น การใช้บัตรเครดิตโดยไม่วางแผนทำให้เกิดหนี้สะสมและดอกเบี้ยสูง หากใช้บัตรเครดิตควรใช้เพื่อสิ่งจำเป็น และจ่ายคืนเต็มจำนวนทุกเดือน ห้า. วางแผนการซื้อของล่วงหน้า การมีรายการสิ่งที่ต้องซื้อช่วยลดการซื้อของที่ไม่ได้ตั้งใจ การช็อปตามแผนทำให้ใช้เงินตรงจุด และลดของที่ไม่จำเป็น หก. หลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การใช้เงินเพื่อให้เท่าหรือเหนือกว่าผู้อื่น เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เงินหมดเร็ว การใช้เงินควรอิงจากเป้าหมายส่วนตัว และความสามารถทางการเงินของตัวเอง เจ็ด. ฝึกใช้เงินเพื่อสร้างมูลค่า การซื้อสิ่งที่ช่วยให้คุณสร้างรายได้ หรือพัฒนาทักษะ คือการใช้เงินอย่างมีสติ เช่น ลงทุนในคอร์สเรียน เครื่องมือทำงาน หรือสินทรัพย์ที่มีโอกาสเพิ่มมูลค่า แปด. จัดสรรเงินออมก่อนใช้จ่าย การกันเงินออมทันทีที่ได้เงินเข้ามา เป็นวิธีป้องกันการใช้เงินจนหมด ควรกำหนดเปอร์เซ็นต์ออมที่ชัดเจน และทำอย่างสม่ำเสมอ เก้า. ใช้เวลาคิดก่อนซื้อของราคาสูง สำหรับการซื้อของที่มีมูลค่าสูง ควรให้เวลาอย่างน้อย หนึ่ง วันหรือมากกว่า เพื่อให้แน่ใจว่าการตัดสินใจนั้นมาจากเหตุผลไม่ใช่อารมณ์ สิบ ระมัดระวังการใช้เงินเล็กน้อยอย่างต่อเนื่อง ค่าใช้จ่ายเล็กๆ ที่เกิดขึ้นบ่อย อาจรวมกันเป็นจำนวนมาก การใส่ใจค่าใช้จ่ายเล็กน้อย จะช่วยให้เงินไม่รั่วไหล
สิบเอ็ด มีแผนรับมือสถานการณ์กระตุ้นให้ใช้เงิน เช่น ช่วงโปรโมชั่น หรือเพื่อนชวนใช้จ่าย การวางแผนล่วงหน้าช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้นเมื่อเผชิญสิ่งล่อใจ สิบสอง ให้รางวัลตัวเองอย่างมีขอบเขต การใช้เงินเพื่อให้กำลังใจตัวเองไม่ใช่เรื่องผิด แต่ต้องกำหนดงบประมาณ และไม่กระทบต่อแผนการเงินโดยรวม สิบสาม ฝึกคิดถึงผลกระทบระยะยาวก่อนใช้เงิน การตัดสินใจซื้อวันนี้อาจทำให้คุณพลาดโอกาสการลงทุน หรือการออมในอนาคต การมองภาพรวมระยะยาวทำให้ตัดสินใจได้ดีขึ้น สิบสี่ แยกบัญชีเงินใช้จ่ายกับเงินเก็บ การแยกบัญชีช่วยป้องกันการเผลอใช้เงินเก็บโดยไม่ตั้งใจ และทำให้ติดตามการใช้จ่ายได้ง่ายขึ้น สิบห้า สร้างนิสัยตรวจสอบการเงินเป็นประจำ การทบทวนรายรับรายจ่ายทุกเดือน ช่วยให้เห็นแนวโน้ม และปรับพฤติกรรมก่อนปัญหาจะใหญ่ขึ้น การเลือกใช้เงินแบบไม่มีสติ ไม่ใช่เพียงการประหยัด แต่การจัดการทรัพยากรเพื่อให้เงินทำงานให้คุณ การควบคุมการใช้จ่ายอย่างมีเหตุผลทำให้คุณเก็บเงินได้มากขึ้น และมีโอกาสนำไปลงทุนเพื่อเพิ่มความมั่งคั่งในระยะยาว
ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ให้แรงบันดาลใจ หรือทำให้คุณได้มองบางเรื่องในชีวิตต่างออกไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ หรือแชร์ให้กับคนที่คุณรักได้ฟังด้วยนะครับ เพราะบางทีการเปลี่ยนมุมมองเพียงเล็กน้อย อาจเปลี่ยนชีวิตของใครสักคนได้เลยจริง ๆ ช่องของเราจะมีเนื้อหาดีๆ แบบนี้ทุกวัน ทั้งเรื่องการพัฒนาความคิด ความสุขภายใน และแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ และถ้าอยากแบ่งปันมุมมองหรือเรื่องราวของคุณเอง สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย เรายินดีที่จะเติบโตไปพร้อมๆกันครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า จำไว้นะครับ ชีวิตจะเปลี่ยนเมื่อคุณเลือกที่จะเปลี่ยนมุมมอง ขอบคุณจากใจครับ